โอ้ ใครมา เฮ้ยใครก็มากูชนะแน่ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้เราก็อยู่กับช่อง PiiFaris กันนะครับลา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  ก็วันนี้จะเป็น อี พี ที่เกี่ยวกับ เจ็บหัวจังนะครับเป็น อี พี ที่สองของเรานะครับทุกคน ข้อวันนี้เราจะพาไปดูคลิปตลกตลกฮาๆกันอีกแล้วนะครับว่า มันจะฮาขนาดไหนก็ลองไปชมกันเลยนะครับ
ระหว่างโควิดกับแม่พ่อกลัวใคร
โอ้กลัวแม่มากกว่า
ทำไมอ่ะ
โควิดห่างสองเมตรกูยังรอดเลย
เออ
แม่ไม่ห่างสี่เมตรยังไม่พ้นเลย
อ๋อโควิด
โควิดอ่างสองเม็ดยังรอด แต่ถ้าเจอกับลูกพี่แม่ก็สี่เม็ดก็ยังไม่รอดนะครับ ด้ำขวานตามมาแน่ทุกคน โอ้ย เจ็บหัวเลย
ไป กี่สิบปีแล้วกูไม่ได้ไปไหนกับเขาเลย อยู่แต่ในบ้านให้กูทำงานทั้งวัน
ยี่สิบปีแล้วไม่ได้ออกไปไหน ใครที่อยากจะมีอิสระนะครับอย่าคิดจะหาเมียดุดุนะครับ เจ็บตัวครับ วันนี้นะครับเขามีรายการแข่งบอลกันครับอี้อี้โจกายกรรมก่อน มา ยิง เออพร้อมแล้วพร้อมตีลังกาก่อนเมื่อกี้ฮึบฮึบฮึบ เหมือนโดนยิงอ่ะครับโอ้ โอ้โหโอ้โหอันนี้แต่ว่ายิงบอลอ่ะ เอ้ย เล่นต้าซะอย่างดีนะครับ สุดท้าย โดนยิงแบบไม่ได้เซฟสักนิดหนึ่งเลยอะครับ มาดูเซียนคีย์บอร์ดกันบ้างนะ เขากำลัง เล่นเกมอยู่นะครับเอานะครับเล่นเกมอยู่มีกระป๋องอยู่หนึ่งลูกนะครับ โปดโอ้โห ส่งพัสดุสิครับ มิน มินหนัก
ลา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 
มาดูคลิปนี้กันต่อ แสบปู
มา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 บอกประเด็นชื่อค่ะชื่อค่ะหนูชื่อถูมากับพร้อมแล้วก็มากับเอเอค่ะเอค่ะหนูชื่อเอมากับชื่อแล้วก็มากับพร้อมพร้อมค่ะพร้อมค่ะหนูชื่อพร้อมมากับชื่อมากับเอมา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 แทนคอริสเดลไลคอริสรอยาวชื่อพร้อมเอเดลไลคอริส
อะไรมันวะ กูมึนเลยไม่รู้มันพูดอะไร เจ็บหัวของแท้เลยครับ เครียดเลย ดูคลิปคนนี้หน่อยนะครับมีผู้ชายนะครับแข่งวิ่งกัน ปึ๊บไปก่อนเพื่อนแล้วไม่รอ ใครมา เฮ้ยใครเข้ามากูชนะแน่
เคยเจอ
หมด หมดคำบรรยาย มึงไม่ต้องวิ่งก็ได้มึงถือปืนก็มึงชนะแล้วไอ้หัว อ่าน้ำตาเล็ดเลยกู มาดูคลิปสุดท้ายของวันนี้นะ พี่คนนี้ คุ้นๆไหมทุกคนคุ้นๆนะ นักร้อง ไปดูว่าเขาทำอะไรกันนะ
ว่าเวลาที่แบบว่าเราจะขอคนที่เราชอบเนี่ยเป็นแฟน และแม่งก็จะตอบเรากลับมาว่าใจเย็นๆไม่ต้องรีบ
อ่า
จะรีบไปไหน กูไม่ได้รีบอยากจะเป็นแฟนอะไรกับมึงหรอก แต่มึงไม่คิดบ้างเหรอว่ากูเนี่ยกูอยากสีมึง คือโอเค จะให้กูรอกูรอได้แต่ระหว่างรอเนี่ย ให้กูซี่ได้ไหมล่ะ
นี่มันไปยุคปัจจุบันมันมันโกกันแบบนี้เลยครับ ผมนี่เจ็บหัวเลย ไม่อยากเป็นแฟนแต่อยากซี่ อยากซี่ควันนะครับ
ฮะ ถ้าอย่างนั้นได้กูก็ได้กูรอได้ แต่เวลาที่กูอยากซี่กูต้องได้ซี่นะ
อยากซี่ก็ได้ซี่อะครับไปแต่ห้องน้ำ น้องมือรออยู่ มึงจีบได้แน่ ก็ วันนี้เป็นไงบ้างทุกคน คลิปที่ผมนำมาไม่ต้องเยอะนะครับ แค่ได้ดูก็พอใจแล้วอะครับ แต่นี่คือเจ็บหัวมากครับแต่ละคลิปนะ วิ่งเข้าเส้นชัยก็ นี่นี่ปืนนะครับก็ วันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับใครที่อยากจะติดตามช่องของ PiiFaris ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง PiiFaris กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปเลยนะครับ ไปแล้ว